สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรหมวกฟางทุกคนนะฮะวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับ เป็นผู้นำเสนออีกแล้วครับเนื่องจาก CEO ของเราไม่อยู่นะครับวันนี้ผมมาอัปเดตนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 20 มกราคมนะครับเนี่ยฮะสระน้ำของเราก็เริ่มใสแล้ว มองเห็นปลาลาแล้วนะครับแต่ไม่มีปลานะครับยังไม่ได้เลี้ยงนะครับ ก็โอเคนะครับจากสภาพเนี้ยคงไม่แห้งแล้วฮะเพราะว่าเรามีปั๊มโซลาร์เซลล์ครับที่จะ สูบน้ำนะครับ ขึ้นมาเนาะ เอาขึ้นมาเนี่ยฮะใส่ในสระครับ แต่ตอนนี้ผมมาดูเนี่ยก็คือ ปั๊มตัวนี้ขนาด 1,500 วัตต์นะ2แรงเนี่ยก็ ยังทำงานอยู่ครับกับแผงโซลาร์เซลล์อีก6แผงนะครับ เนี่ยครับที่สูบน้ำขึ้นอยู่นะ แต่ดูจากสภาพดินก็ยังแห้งอยู่นะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ เดินระบบน้ำนะครับก็ต้องรอเป็นสัปดาห์ต่อไปแล้วฮะ ครับต้นกล้วยนี่ผมก็ได้รดอยู่ครั้งสองครั้งนะ คือที่ได้กินหมากอยู่หรอกนะครับรอดูแล้วกัน เดี๋ยวหน้าฝนนี่แหละ <laughs> นะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูสระนั้นกันต่อเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่ นี่ก็เป็นสระมรกตนะฮะเพื่อนที่เราเคยได้นำเสนอไปแล้วตอนนี้ปั๊มตัวเล็กของเราครับสำหรับ ใช้กับ ท่อน้ำหยดนะครับก็ได้ ลาจากเราไปแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ใช้ปั๊มตัวนั้นนะฮะ ปั๊มตัวใหญ่เลยครับสูบเข้าระบบแทนนะครับน้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ แต่เหมือนมันจะ แดดมันเริ่มอ่อนแล้วมันก็เลยทำให้น้ำนะครับไม่ขึ้นนะครับเพราะผมไม่เห็นน้ำหยดครับสปริงเกอร์ก็ไม่ทำงานเนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูรอบๆกันก่อนแล้วกันครับ ยังไหลไหม ไหลไหมยังไหลอยู่นะฮะเนี่ย ยังไหลอยู่นะครับ
บ่มีจ้าของ
แม่ประจักษ์ นี่แหละ สวนของเรา ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะไม่มีคนอยู่ โอ้โหแสงแดดสวยมากเลยภาพ แสงมันสวยจริงๆสุดๆ
ต้นไม้พวกนี้โตขึ้น
ใครแอบมาขุดมันแก้วเนี่ย มันไม่รู้เหมือนกันมันน่าจะเป็นหญ้า <laughs> มากกว่าครับ มาดูทางนี้กันหน่อย ดินแบบนี้ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะ <laughs> อ่ะ ส่วนผักของเราก็มันหมดอายุแล้วฮะ อีกหน่อยคงได้ฌาปนกิจนะครับ เอาหมดแล้วล่ะ แต่ต้นไม้เราก็อยู่ได้ด้วยน้ำหยดนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้เรามีน้ำหยดนะครับ แสงอาทิตย์ เอาละฮะเพื่อนก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว คลิปนี้ก็คงไม่รบกวนเพื่อนๆฮะ ไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้กับเกษตรหมวกฟางด้วยครับ ทั้งทาง YouTube Channel แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดี